ใช่ไปเติมเงิน
ไปหาเกิน
โทรหา ประธานไปทำบุญปล่อยโค
โคโยตี้
ปล่อยโค
อ่าใช่
โคกระบื้อดิ
โคโยตี้เนี่ยแหละ
เคยเยอะติ
แล้วเราจะคุยกันประชุมถึงกี่โมงเนี่ย
ก็แล้วแต่ท่านประธานเลยครับ
อ้าว ท่านประธานแล้วทำไม ไม่เขียนไว้ด้วยว่าจบกี่ทุ่ม
อ่
อืม
ท่านประธานไม่บอกเริ่มประชุมเมื่อไหร่แล้ว
า
ท่านประธาน
จะจบเมื่อไหร่ล่ะ
ได้
เพิ่งประชุมไป 8 นาทีเองนะครับจะเลิกการประชุมสภาแล้วเหรอครับ
โอเค ท่านประ
ฮะ
ท่านประธานเพิ่งท่านประธานลืม เริ่ม2.00 น
อ่า
เลิก สองจุดสอง 0.15 น โอเคนะครับเวลา
โอ
ครับ
โอเคครับเวลากำหนดเรียบร้อยแล้วครับเรามาถก
โอเคครับ
วาระสองวาระสาม
เถียงเรื่อง
เวลากำหนดตายตัวแล้วครับ
ไม่มีแล้วฮะ คุณ
ครับผม
นะนะ
enjoy
ท่านมีผู้ใดจะ
คุณ enjoy
คนทักมา
เสน อหัวข้อที่จะประชุมไหมครับ
ครับผม
เชิญนะฮะเดี๋ยวประธานหาให้ ตอนนี้ประธานเข้าเฟซอยู่
แปดเขาอยากเข้าร่วม จัดให้เขาหน่อย
อ้าวว่าไง64
สวัสดี69
สวัสดีครับต้อนรับ
ดีพี่มอสเหรอ
อ่ะไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ฮะอันนี้ประชุมสภา
มา
สภากลางครับ
แล้ว
เรามาประชุมสภาครับ
อ้าวสวัสดีพี่มาร์ค
อ๋อ
เอาเฮ้ย
สวัสดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
จะปิดมานะพัดลมมันเข้า
ว่า เออ ว่าด้วยเรื่องน้องเอนจอยฟังยังพี่มาร์ค
โอเคครับเริ่มถกได้เลยครับ
ถ้านั้นเดี๋ยวพี่จะเปิดเฟซเลยแล้วกัน
ถกแล้วมันจะยาวไหมครับ
ไม่ได้ยินพี่
ถ้านั้นพี่ก็จะเปิดเฟซเลยแล้วกัน
โอเค
เสียงหื่นมาก ขอบอกเสียงหื่นมาก
แสดงว่าพี่ถกเอนจอยอยู่เลยตอนเนี้ย
ครับ
ไม่น่าใช่
<laughs>
ถก enjoy
ผมอยากจะรู้ว่าสองคนข้างล่างเนี่ยห้องตัวเลิกเนี่ยครับเมื่อไหร่เขาจะเลิกกันล่ะครับ
รอ เชิญ
อ่าเดี๋ยว
ถ้าทางถ้า
ท่าทางจะยาวครับ
ทางจะยันเช้า
โอ้โหเย็นเช้า
ยันเช้า
เขาอยู่ รุ่นนี้อยู่ยันเช้าหนูเอ้ย
เขาถกกันนัวเนียครับ
คนที่ชื่อสลีปนะครับ
อ๋อครับผม
คนที่สลีปนะครับ
ครับผม
เสียงอ่อนนุ่มอ่อนหวาน
เสียงเขาเหมือนผู้หญิงนะครับ
แต่จริงๆเขาเป็นกระเทยมีดุ้น
โอ้ขนาดนั้นเชียวกระ
เหรอวะ
อัน
เทยมีรุ่นนะ
เขาผ่ากล่องเสียงมาเพื่อหลอกอายง
อันนี้ อัน อันนี้ผมไม่ได้พูดนะฮะ
เฮ้ยจริงเหรอวะ
ตอนนี้ผมได้อัดบันทึกเสียงไว้ทุกอย่างแล้ว
อะไรของพี่
รอเล่น
อ้าวตายมึง
รอเล่น
ใช่ครับอย่างที่คุณ64บอกก็เป็นได้อาจจะเป็นกระเทยก็ได้นะ
ว้าย
เออ
ครับซึ่งสองคนนี้ยังถกเถียงกันอยู่
ใช่ฮะอย่างเห็นคนหกสี่บอก
เป็นประเด็นครับเป็นประเด็นจริงๆครับ
ส่งสปายไป ใครจะไปอะครับ
เขาบอก เขาให้ส่งสปายครับ
ตอนนี้
กูไม่ไปเดี๋ยวกูโดนด่า
หาของเอ็นจอยไม่เจอแล้ว
ใช่เหรอพี่
เขาอาจจะลบคุณออกจากเฟซก็ได้นะครับ
ตอนนี้ประธานประธานเจออยู่เนี่ย
Enjoy
ประธานเข้าเฟซ
อะไรนะเขียนอะไร นะ
enjoy enjoy อยู่
Enjoy Fruition นะฮะ
นี่แหละเข้าไปดูนะครับ
เป็นรูปที่
JOY
Enjoy
สปีดเตอรี่
JOY เอ้ยทำไมมันไม่ขึ้นวะ
ดูดิครับ
แม่งมีแต่ enjoy อื่นอะ
นี่ครับมีภาพอยู่ภาพ
Enjoy full
ไอ
หนึ่ง
option
ตัววายมีสองตัวนะ
อ่ะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวประธาน
ท่านประธานครับ
ตัววายมีสองตัวนะ
ดูภาพอีกภาพหนึ่งครับท่านประธาน
เดี๋ยวประธานให้ชื่อไปใหม่
ท่านประธานนะจะเห็น
นี่พี่เขียนอย่างนี้ Enjoy full option
เออดีเออโอ้โหให้มาขนาดนี้
ท่านประธานเห็นยังครับท่านประธาน
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
รูปที่เขียนว่าโพสต์เมื่อ 5 กันยาครับชิวเดย์ครับชิวเดย์
อย่างที่คน 64บอกอะ สิ่งที่กั้นระหว่างยนต์กับเราคือห้องห้องหนึ่งเท่านั้นเอง
ชิวเดย์
ใช่ครับมันกั้นแค่ห้องห้องเดียวครับเราจะเข้าลุยเลยไหมครับ
ใช่ครับ
เข้าลุยเลยเปล่าเราหั
แต่เข้าไม่ได้ครับ
มันไม่ดีนะครับเดี๋ยวโดนด่าครับ
วชมพูกันหมดแล้วนะเว้ยบอกแค่นี้เข้าไปถล่มเลย
มัน เอ้ยมาพี่เอาหัวพี่มาด้วย
เดี๋ยว หัวสีแดงนะ
เอามาให้พี่ด้วย
คิดว่า
อย่าไปกวนอย่าไปกวนเพื่อนเลยครับพี่เพื่อนกำลังมี
คิดว่าหัวชมพูจะเข้าได้ครับ
อ้าวบอม
ความสุขกับสิ่งที่เพื่อน
อ้าว
บอม
ชอบ
บอมไรเดอร์มาคุย
เข้าไปถกกันเปล่า
ถ้าเพื่อน
มาถกกันเรื่องประชุมสภานะครับอ้าวเหลืออีก 4 นาทีครับ
ไม่ ถ้าเพื่อน
เราจะต่อวาระสองไหม
เพื่อนเห็นกระเทยสำคัญกว่าเพื่อนนะก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าเพื่อนเห็นกระเทยสำคัญกว่า
นั่นไง
เอ้ย
ก็ต้องเข้าใจนะครับ
แล้วเราจะต่ อวาระสองไหมครับ
เฮ้ย
เวลาสอบสวนผมว่าก็น่าจะต่อหน่อยนะครับ
อามอาม อาม อามเอาหัวเหลืองหัวชมพูอะไรมาก็ได้เดี๋ยวพี่จะกระโดดเข้าห้องมันดิ
อะ
อ๋อ
เข้า
ของผม
ส่งบอม
ไม่ได้พี่
หัวแดงนะพี่
ผมขอถกครับ
ของผมหัวแดงนะหัวแดง
ผมขอถกครับท่านประธานครับ
เอา
ครับผม
ท่านประธานครับ
ถกอะไรล่ะ
ส่งบอมเข้าไปครับ
อะไรครับ
ตก
ส่งบอมเข้าไปครับ
ส่งบอม
ส่งของพร้อมเราเริ่มมาติดเตียงด้วย
ส่งบอมเข้ามา ส่งบอมเข้ามา
ยนเขาอยู่กับใครเป็น
ไปไหนบอม บอมมันกำลังงงอยู่ฮะ
บอมเป็นกระเทยผู้ชายบอมเป็นผู้หญิงมาก็ได้
ส่งเรื่องอะไร
เถียงเรื่องอะไรงงอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวต่อวาระสองต่อวาระสอง
เนี่ยบอม ยนเขาอยู่กับผู้หญิงเนี่ยข้างล่างเนี่ยอาจจะเป็นกระเทยก็ไม่แน่ใจเนี่ยต้องศึกษา
เราต้องช่วยเพื่อนนะ
ใช่ครับเราต้องศึกษาให้เพื่อนนะครับ
เดี๋ยวขอไปก่อน
ใช่ฮะ
คือว่าเพื่อนห้องบนเนี่ยครับเขาอยากรู้ว่า ข้างล่างอ่ะเป็นผู้หญิงหรือกระเทยครับ
ครับ
อันเนี้ย
กูว่าเป็นกระเทย
แล้วประธานไปเองก็ไม่ได้นะฮะ
แดง
หนึ่งเมนูบาร์สอง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะฮะ
มันต้องอธิบายส่วนประกอบยังไงวะไม่เข้าใจ
กูก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันแถบเครื่องมือ อันนี้ค่ะ
ไม่กูไม่เข้าใจเว้ยต้องอธิบายส่วนประกอบมันยังไงต้องเขียนว่ามีไฟล์มี
ไอ้หัวไอ้มันเข้าไปแล้ว
image เนี่ยเหรอ
เข้าไปปุ๊บนี่มึงโดนไล่ออกมา
เออ น่าจะไง
ท่านประธานครับเราจะต่อเวลาในการประชุมสภาป่ะครับ
ครับไม่รู้เหมือนกันเราไม่ได้ฟังอาจารย์ศาสตร์
ครับ
ใครเสียงผู้หญิงนะ
กูไม่ฟัง
ใครเปิด
ไอ้หนุ่ยโดนน้องด่าครับ
ครับ
ใครเปิดอ่ะใครเปิด
ไอ้หนุ่ยโดนน้องด่าครับ
หรือโดนน้องด่า
ใครเข้าไปห้องยนต์แล้วครับ
ไอ้หนุ่ยคาราเมลโดนน้องด่าเว้ย
ใคร ใครจะเข้าห้องยนต์ครับไอ้หัวชมพูอะครับ
เอ้า ไอ้บอมใช่ป่ะบอมตั้งหัวตั้งหัวชมพูไอ้บอม
มึงมีตั้งสามคนนะครับ
หัวชมพูกันเยอะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
มันก็ดีดเข้าไปดีครับ
สักคนสักคนเดี๋ยว
เฮ้ยนิวดีดเข้าไปดี
ๆเออเคยไปแล้ว มึงคุยกัน มันอยู่
เอ้ย
เข้าไปแล้วตอนเนี้ย
ห่างกันแค่ห้องเดียวนี่
ย้ายเข้าห้องได้โอ้โหหัวชมพูขนาดนี้แล้ว
อีก
ต้องเอาบอมมันใส่ยศด้วยใส่บอมให้บอม
บอมใส่ยศให้บอม
ใครครับ
มัน
ใครมา
บอมบอม
มันห่างกันแค่ห้องเดียวนะเว้ยมึงก็เข้าไปเลย
เออ
ไม่ใช่ก็ดีดเข้าไปดิ
เนี่ยหนุ่ยฟอร์มไปเลยอุ้ยเข้าผิดห้องกะจะเข้าห้องตัวกลางเข้าห้องตัวเลอร์เนี่ยบอกไปดิเข้าผิด
ครับ ผมว่าเป็นวิธีที่ดีครับท่านประธานครับ
หนุ่ย
อันนี้มึงก็เข้ามึงเข้าไปก่อนเลยแล้วก็เรียกกูอ่ะนุยนุยนุยได้ยินเปล่า อะไรประมาณนั้น
เดี๋ยวประธานลองให้นะครับ
เออเดี๋ยวเข้าไปแล้วก็เรียกชื่อกูอ่ะ
เอาละครับท่านประธานครับ
ไอ้อาเกียวนะ
กลับมาเรียบร้อย
เข้าไปแล้วครับ
ว่าไงครับท่านประธาน
ไปพิมพ์ว่าหนุ่ยหนุ่ยหนุ่ย มันบอกว่าหนุ่ยหาอะไร กลับมาแล้ว
แล้วได้เสียงคนนั้นไหม
คุณโดนนะครับ
ลักษณะการเสียบเป็นไงบ้าง
ฝากของเสียงมาแล้ว
เสียงผู้หญิงไม่ได้ยินเลย
เศร้าอ่ะ
โถครับ
เคยได้ยินแล้ว เมื่อกี้ของเข้าไปแล้ว
เป็นไงครับ
เสียงแหลมๆอะ
เศร้าอ่ะ เหมือนแบบ
เศร้าๆแหลมๆอะ
ไอโยนไปทำเขาท้องอ่ะ
อ้าว
มันเป็นประเด็นเลย
ใน แชทก็ได้วะ
เฮ้ยต่อวาระสองต่อวาระสอง
ไงฮ่าฮ่าอยากเข้าบ้างฮ่าฮ่า
เฮ้ยต่อวาระ
แต่เราเข้าไปแล้วกูเข้าไปคนแรกเลย
ดีดิ
ต่อเวลาต่อเวลา
กูเข้าไปคนแรกเลย
ต่อเวลาวาระสอง
เอาหูเข้าไปหน่อย
วาระสอง
กระโดด
ไอ้บอมอยากรู้อยากเห็นดังนะ
มันแต่รหัส
มึงก็ต้องหัวชมพูก่อน
ก็บอก
เข้า
รบกวนมากเลย
อาร์ม
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยอย่าไปรบกวน
มึงเข้าไปอ่ะ
มาก
เข้าไปอ่ะอย่าใช้มุกเดิมนะมันรู้
มันรู้แล้วนะครับ บอม
วาระสอง
เคลียร์ดิ
เราประชุมสภาอยู่ครับดูชื่อห้องนะครับ
นี่ครับ
เข้าไป
ประชุมครับ ประชุมเรื่องห้องตัวเล็กครับ
เฮ้ย
เอาละครับท่านบอมนี่ลงมาแล้วครับ
เรา
ผมว่าสสปีนี้น่าจะไม่เกินคุณบอมนะครับนะ
กูว่าเดี๋ยวเราโดนด่ายกแก๊งเนี่ย
บอมโหดมากครับเขาไม่ออกมาด้วยนะ
รู้สึกว่าเขาไม่ออกมาเลยนะครับ สงสัยจะเคลิ้ม
ได้
กูไม่เกี่ยวนะเว้ย
เขาอาจจะนั่นก็ได้
หรือไม่เขาอาจจะคือว่า
คือโดนด่ากลับมานี่คือแยกย้ายอยู่คนละห้องเลยทีนี้
กูปิดคอมอ่ะ
เขาอาจจะแบบว่าใส่ร้ายพวกเราอยู่ก็ได้
เดี๋ยวเชิญคุณบอมออกก่อน คุณบอมมานี่คุณบอม
บอม
บอกมานี่
คุณบอม
ไม่มาครับ
ไม่ได้
ยังไม่มาครับ
คุณบอมครับ
สงสัยจะอยู่นานเกินไปนะครับเนี่ย
ยังไม่ขึ้นด้วย
เพราะห้องเรามันไม่มี
คุณบอม
ดึงมันมาดึงมันมา
ดึงไงอะ
ชิดขวาแล้วกดดึงมันมา
ดึงไงอะ
เออ
ไม่มีเลยครับ
ลองเอาหัว
มันมีแค่ติดตาม
หัวชมพูมาดิ เอาหัวชมพูมาให้พี่ดิ ไอ้เหี้ยพี่เขายังดึงกูได้เลย เขาก่อนแม่งขอบัตรทูแม่งดึงกูมาเลย
เอาดิ
มึงดึงไม่ได้เหรอวะ
ไหนลองเอามาดิ
เอ้ย
เดินตำแหน่งมา
อามกดให้พี่มอสหลายครั้งแล้วไม่ได้แล้วว่ะ
เดินแล้วอ่ะ
เอาโดนปลดแล้ว <laughs> รถข้ามมาแล้ว
อามกดมันเองอะ
ดึงมันกลับมา มึงดึงมันกลับมา
ดิ ลองดึงเลย
มึงโดนกูดึงแน่เตะแม่งเลยวะ
ย้ายย้ายย้าย
เตะเอาไปก่อน
ย้าย channel ของฉัน
เตะแค่3 วิอ๋อ
แบนแบน
<laughs> ได้เลยเหรอ
โอ้โหเลย
เตะหนึ่งพอ ออกไปดิ
หนึ่งวิพอ
มึงยังไม่ออกอีกเหรอ
เอ้า
เอาไปแบนแล้วไม่ออกอ่ะ
เออ
เตะแม่งเลย ไอ้บอม
เอาไม่ออกเลย
ไม่ออกอีก ดึงมันไม่ได้อ่ะ
ยังไงวะ
อะไรวะกูไม่มี power เลยเนี่ย
เฮ้ยก็โป๊กไปถามโป๊กไปหาบอมดิบอกบอมออกมา
ยุบสภาไหมประธาน
ผมว่าการประชุมทางด้าน
ยังไม่ออกเลย
ประธาน
ผมว่าโดนเชือดหันศพเรียบร้อยแล้วครับ
ผมก็ว่าอย่างนั้นก็เป็นได้นะครับ เอางั้นแล้ว
ไม่
เพื่อการตัดปัญหาของเราครับ
แม่เอาแม่งทุกอย่าง
ไปเอาไปเลยเตะเอาไปก่อน30 วิ
เฮ้ยเราก็ไอ้นี่ดิ
เฮ้ยกลับมาแล้วครับโอเคครับ
ดึงมา
กดมันกดมัน กดมัน
เฮ้ย
ตัดจากความเป็น เพื่อพ้นความผิด
เอ้ยคุณบอมมาจนได้
ครับ
บอมเป็นไงบ้าง
เฮ้ยไอคนเล่นบีบีเงียบก่อนดิ
กูรู้
กูรู้
เขารู้ตั้งนานแล้วว่าเป็นผู้หญิงถึงเข้าไปเนี่ย
อ้าวแล้วเกิดเข้าไปทำไม ไอ้บอม
แล้วมึงจะเข้าไปทำไมหลายรอบเนี่ย
พิมพ์เถอะไม่ได้ยินว่ะพิมพ์เถอะ
ได้ยินเสียงแถวเลย
เออผู้หญิงนั้นเสียงครับโอ้โห
พี่มอส
ไอ้มอส
อะไรเนี่ย
มันมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้ว
สวัสดีครับคุณยนต์ครับ
ท่านประธานครับ
ขอใหม่ดิ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
ผมว่าเรายุบสภากันเถอะครับ
enjoy เนี่ย enjoy คือยังไงครับท่านประธาน
คือ ใช่ครับ enjoy นี่คืออะไรครับท่านประธาน
เออใช่ enjoy นี่เป็นยังไง
จะเอาไงกับ enjoy ครับท่านประธาน
กูไม่เกี่ยวนะ
ดึงเข้ามาก่อนโอเค
ไอ้เหี้ยกูกินข้าวอยู่กูงงเลยทำไมรู้สึกว่าเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
อะไร
ว่าแต่ ท่านประธานครับท่านประธาน
กูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยว
ไม่กลัว
ว่าแต่ enjoy นี่คือใครครับ enjoy ครับ
เปล่าตอนนี้กำลัง
เราประชุมสภากันนะเฮ้ย
ชุมสภาอยู่
อะไรเนี่ย
ยนต์ไม่มาทีนะ
เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ
วาระสองแล้วนะ
ใช่ครับคุยเรื่อง enjoy อยู่ครับ
ประชุมสภากันอยู่
18 นาทีแล้วเนี่ย
ตกลงว่ามันเฟกตกลง
และไอ้บอมยังไปอีกนะครับ
เชื่อบอมลงไปอีกเชื่อบอมลงไปอีก
เป็นรูปที่ เฟกมาชัดๆแล้วครับ
ย้ายมันเป็นเช
เอออย่าไปยุ่ง
อย่าไปยุ่ง
เดี๋ยวกูหนีไปอยู่ห้องกูสองคนนะ
นะ
เออ
อ่า
น่ะ
อ้าว
เตะมันออกไปแล้ว
ยนภาพผู้เยาว์ไม่ดีนะยน
ผู้เยาว์ไรแก่ไป
บอมขึ้นอยู่ห้องข้างบน
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้น้องแอมแปร์ขอ power admin นะ
อย่าให้ครับ
แอม
เขาฟังเพลงอยู่
ว่าแต่แอมแปร์นี่ใครเหรอครับแอมแปร์
ถกประเด็นเรื่องแอมแปร์นะครับท่านประธาน
แอมแปร์นะเว้ย
แล้วแต่เลยครับ
ปลากระป๋อง
ก็เหมือนปลากระป๋องใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตูดเอง
เดี๋ยวก่อนครับ มาถกเรื่องผู้หญิงข้างล่างดีกว่าครับ
ผู้หญิงข้างล่างนะ
ของกูก็กูบอกอยู่เนี่ยก็กูเคยบอกแล้วไง
เขาเป็นผู้หญิงหรือเป็น
ท้องอะนะ
หรือเป็นกระเทยครับ
เขาเป็นกระเทยใช่ไหมครับ
ไม่กระเทย
แล้วแอมแปร์ครับ
และคุณทิ้งแอมแปร์ลงได้ไงครับ
ยังไง
ผมอยากรู้เรื่องนี้มากเลยคุณทิ้งน้องแอมแปร์ได้ไงครับ
นั่นดิ
เดินอ้าวใครทิ้งอ่ะ
แล้วตกลงแล้วน้องแอมแปร์เดี๋ยวมันใครวะตกลงมันมีหลายเฟซกันเหรองงไม่เข้าใจ
แอมแปร์ก็คนเดิมเลยครับ
เหมือนคุณโดนปั่นหัวครับ แต่เขาแบบว่าพยายามปั่นหัวให้คุณหลงรักเขาครับ
เหรอ
เชิญ
เขาพยายามปั่นหัวผู้ชายมารักเขาอ่ะ
บอมเรเดอร์โดนเตะโดนเตะ1 นาทีนะฮะมันเข้ามาก่อกวนอีกแล้ว
โอ้บาเลส
เชิญเลยคุณยนต์ไม่มีหรอกละ
โอเคครับ
เมื่อกี้ส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวยน
สรุปยังเนี่ยสรุปยัง
สรุปแล้ว
สรุป
enjoy
เฟซเป็นคนที่ fake ครับ
ยน
แล้วก็กดไลค์ให้ตัวเองด้วย ประมาณ 20กว่าไลค์ได้นะครับ
ยนยนกูถามก่อน
มีเฟซย่อยประมาณ 400 สาขาครับแล้วมา
อันนั้นก็เยอะไปฮะ
เป็นย่อยไม่ใช่ร้านบะหมี่ไอ้สัตว์มั่วแล้ว
อะไรเปิดสาขาเป็นเทียบอ่ะอย่าไปเถียงอย่าเถียง
พี่มอส พี่มอสนี่หายหัวไปเลยฮะ
โดน
ทำความผิดแล้วหนีอ่ะหนี
หนีเนี่ยนะไม่กล้าเผชิญ
ไม่กล้าสู้กับความจริงครับ คนแบบนี้นะครับ
พี่มอสเขาคือใครเขารู้แล้วเหรอ
เขาว่าแต่
เขามายุ่งคนแรกเลยครับ
ใช่ครับ
เออ
แอมแปร์
ใช่ครับน้องแอมแปร์ครับ
ไม่
เรื่องแอมแปร์
ไอเสอ่ะเป็นคนที่ชวนเข้าห้องคนแรกเว้ยเข้าห้องมึงอ่ะไอเสเลยเผากูเผากูเผาแล้ว
เอาล่ะครับ ผม
แล้วไม่มีใครไปคุยกับเขาเลยเหรอเขานั่งฟังเพลงอยู่อะ
เสเขาขัดขวางอะ
โอเคครับจะให้พวกเราคุยใช่ไหมครับ
เฮ้ยจริงๆ ห้องฟังเพลงนะกูถามหน่อยมีใครเข้าไปมั้งยัง
เข้าแล้วครับได้ไงมีคนหนึ่งนี่ไงครับ
ไม่มีกูไม่เคยเข้ากูเป็น power แต่กูไม่ละเมิดสิทธิ
ผมก็ตามอ่ะแต่เข้าห้องเข้าห้อง
ไม่ ห้องนั้นไม่ค่อยมีคนเข้าเลยใช่ไหมเมื่อกี้กูอยู่กับสองคน
มีแอมแปร์คนหนึ่ง
คนเข้ากันลืมเลยว่ะตกแตกตกแตกมาอยู่นั่นน่ะ
ไอทิศนี่หว่า
มีเออแอมแปร์แอมแปร์เขาอยู่
เมื่อกี้
เฮ้ยใคร
อ้าวแล้วคิวมึงขึ้นไปได้ไงเนี่ย
ไอคิวลงไปได้ไงอะ
กูไวกูไว
ไอ้คิวมันเข้ามาทำไรอ่ะ
เพลงก็พออันนี้เข้าไปฟังเพลงจะปิด
อย่าพึ่งเอาอยู่พึ่งดึงอะไรวะ
มึงเผลอไม่ได้เลยนะ
ยน
ฮะ
ยนยน
ชื่อเขาเฉย
เสียงใช้ได้
ยน
เสียงใช้ได้
โคตรเว็บ
บอกว่าของ
โคตรเว็บเพลงหน่อยดิ
กูสา
ไอ้โคตรเว็บเพลงหน่อยดิ
กูสาชวนมาอยู่ห้องกู
โอเค
ไอ้โคตรเว็บเพลงดิ
ไปรอเขาอีกเดี๋ยวเขาก็หายไปหาที่อื่นหรอก
ไม่ ก่อกวนไม่ก่อกวน
ไอ้เว็บเพลงดิ
เฮ้ย
ไอ้คิว
มึงขึ้นมาที
คิวไอ้
เอ้ยอย่าไปกวนตีนเขามากดิเดี๋ยวเขาเนี่ย
เฮ้ยอย่าดึงดิวะ
ไอ้บอม
อย่าดึงดิ
แหลกว่ะ
ก็ผิด
เพื่อนอย่าดึง
กูหนีไปห้องกูเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอทิวเฮ้ยใครเฮ้ยแล้วไอทิวเป็น channel admin ในห้องนั้นด้วยนะมันเข้าได้ออกได้สบายเลยนะเฮ้ย
เอ้ยไอคิวอันตรายวะมึง
จริงดิ
เฮ้ยไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอม
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้มึงลดขั้นไปแอดมิน
ใครเข้า
มึงรอเขาออกอ่ะเดี๋ยวกูให้ตำแหน่งคืน
เออมึง
แปดไปพูดนะเว้ย
เฮ้ย แต่หัวเหลืองมันก็ไปได้เหมือนกันนะ
อ้าวคิวถ้างั้นมึงเป็น power ต่อไป
โอเคปะ
แปด
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
อ่า ชื่อศักดา
ศักดา
ทักดา
ชื่อศักดา
เท่อะชื่อนี้น่ารักเลย
เอ้ยพี่มอสแป๊บนึงพี่มอสเสียงสะดุดว่ะเตะพี่มอสออกก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ศักดาวคู่กับศักดิ์ชัยอยู่ไม่รู้ตัวอีกเดี๋ยว
อ้าว
หันไปเลยหัวแดงอยู่นี่
เพื่อนโยนต้องให้ยศสูงๆหน่อย
เข้ามา
ไม่มึงเปลี่ยนเขาเป็น channel admin เลยเหรอวะ
อ้าวเพื่อนโยนก็เพื่อนโยนไง
อ๋อ
จะรู้จักของโยน
สรุปชื่ออะไรครับเนี่ย
ศักดาไง
ศักดา
ศักดา
ชื่อผู้ชาย
ห้องลงห้องล่างลงห้องล่างไปลงห้องล่างไป
ท่านประธานครับ
ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
สวัสดีครับน้อง
เอาไงครับ เรื่องนโยบาย
เอาไงห้องนี้แม่งอันตราย
เคลียร์เรื่องแอมแปร์ให้จบก่อนเถอะ
เออว่าแต่น้องน้องเอนจอยนี่คือใครครับเอนจอย
ก่อนนะครับเมื่อกี้ใครพูดถึงน้องแอมแปร์ฮะ
ไอยนไอยน
ยนน้องแอมแปร์อยู่ channel เดียวกับเราพอพูดปุ๊บเขาย้ายไปเลยครับเขาย้ายไปฟังเพลงต่อเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่ฮะ
ขึ้นแล้วลงแล้ว
เขาทนไม่ได้เว้ย
ไม่ทันแล้วฮะ
คุณก็ควรจะดูก่อนนะครับก่อนที่จะพูดนะครับ
ตาย
เขาทนไม่ได้เว้ยที่เห็นมึงไปอยู่กับผู้หญิงไอยน
ตั้งแต่เริ่มแล้ว
นั่นไงครับเพราะพวกคุณไงแอมแปร์ขึ้นมาลงมาเนี่ยฮะ จะทำยังไง
เดี๋ยวก่อนฮะ
ครับ
ไอ้คุณบอมไรเดอร์นี่พิมพ์อะไรของเขาฮะ
คือว่าเขาเพ้อครับเขาเพ้อ
เฮ้ยเขามีไมค์ไม่ใช่เหรอ
เขาชื่อศักดา
ดีครับ
แล้วเขาก็ไม่พูดนะ
มันเงียบมันซุ่มเงียบ
เขาเลยมาก
เล่นอยู่อ่ะ โยนมาช้าโดนน
นี่ไงยิงกูโอ้เขาอยู่ข้างบนน่ะ
เออเราเล่นเกมกันอยู่ติดเกมอะ
ำเล่นพีวีครับ
เกมอ่ะ
ติดเกมจังเลยพวกนี้
ติดเกมเป็นเบอร์
ศักดาเป็นคนที่ไหนเหรอ
ไอ้ห่ามึงเตะกูเป็นนาทีเลยอ่ะโอ้โหแทบร้องไห้
ใครเลยแกล้งพี่มอสเลย
ไม่มีไม่ใช่กูเป็น power ไอ้กูเป็น
พี่มอส ไม่ใช่อาร์มนะ
เฮ้ยพี่มอสโดนใครเตะพี่มอสบอกผมได้เดี๋ยวผมเคลียร์ให้จริงๆเอาเหรอ
รู้สึกว่าจะเป็นบาสนะ
อาร์มได้อาร์มขึ้นตำแหน่งมา
คืนใครตำแหน่งใคร
คืนกูเนี่ย
อันนี้ใหญ่แบบ
มันก็เป็นอยู่แล้วอ่ะกูคืนต้องมา
เอาหัวม่วงดิหัวม่วง
ก็เนี่ยหัวม่วงอ่ะ
หัวม่วงเฮี้ยกู
ม่วงมีคนเดียว
หัว
แล้วมันจะเอาม่วงไหนอะ
หัวชาแนล
เอาชมพูอ่ะ
ก็ให้ไปแล้วอ่ะ
กูจะมี power
แล้วให้ไปแล้วให้ไปมาแล้ว
อ๋อเข้าใหม่
บอม
แป๊บนึงครับท่านประธานครับ
ไม่ต้องเลยมึงอะ
ท่านประธานครับ มีเรื่องถกเถียงกันหน้าแชทครับ
ครับ
เดี๋ยวเป็นไรครับ
เดี๋ยวก่อน
หน้าแชทถกเถียงเรื่องกันครับ
นะผมเล่นอยู่
เหลืออีก4 ที
อีก4 นาทีเราจะปิดการประชุม ผมว่าไม่น่าต่อแล้วนะครับ
กูว่าเดี๋ยวเรากันยาวอ่ะ
ไม่ต้องต่อ
ต่อวันละสามไหมเอาวันละ
ต่อไหมฮะ
วันละสามก็น่าจะยาวนะครับ
เดี๋ยวประธานนับมือทิ้งเดี๋ยวประธานนับ
มึงจะเห็นมือกูไหม
ใครครับใครมีปัญหาครับ ยกมือแล้วไล่ออกครับ อย่างเดียวพอ
เอ้ยมีคนยกมือครับ มีคนยกมือครับ ยกมือ bye bye ด้วย
แล้วก็แบน
ใครมีปัญหาแล้ว ใครมีปัญหาแล้วแชร์นี้นะฮะ เราจะโหวตเตะเขาออกไป ใช้ปัญหานี้
เตะใครเตะใคร
เตะใครครับ เตะไปแล้วครับหนึ่งคน
คุณอยากเตะใครคุณพิมพ์มาเลยแล้วพิมพ์อันนี้มาเลยแล้วเราจะโหวตกัน
เตะครับเตะครับใจเย็นครับ
โอ้ย
บอมเตะบอมเตะบอม
ใครใครย้าย channel กู
ข้อหากูง่วง
มา
เตะแม่งเลยกูง่วงร้องอย่าร้องอย่าร้องอย่า
เฮ้ยหัวแดงนี่ใหญ่กว่ากูป่ะเนี่ย
หัวแดงยศน้อยกว่า
ถ้าใหญ่กว่าก็
ถ้าใหญ่กว่าก็กูอะ
ตาม channel
ประเด็นคือไม่มีพกคู่อะครับทำไงดี
ก็เล่นพกบอมไป
เฮ้ย
เอ
เออถูกถูกถูก
บอกให้นะครับ คุณอาร์มครับ ห้องเราสูสี
อ้าวมีคนเปิดแล้วครับพบกล
ห้องกีดิแค่10 คนครับ เราสามารถเปิดเป็นห้องสาธารณะ
สักดาสักดาเป็นคนที่ไหนเนี่ยสักดา
ห้องเต็มแค่10เหรอ
ห้องกีดิแค่10 คนเอง
แล้วเดี๋ยวประธานจะเพิ่มห้องเอง
เรียนไหนวะตัวเองโหมึงใช้
เพิ่มไงฮะ
แบบ
เปิดไทยพาณิชย์
สมอสครับ ผมมีงานให้คุณไปทำครับ
เดี๋ยวก่อนฮะ เพิ่มห้องเพิ่มไงฮะ
ไป
เพิ่มห้องที่ขวา
ไม่รู้ซะแล้วว่าปืนเนี้ยโยน
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ผิดฮะ
อะไรของบอม
ไอ้กวยห้า
บอม ไปไกลตีนไป
เรียน
ตัวกลางครับ ตัวกลางครับ
เตะแม่งทั้งคู่อ่ะหมดปัญหา
ไอ้มอสดีรำคาญห้าห้าห้าอะไรบอมครับ
เยี่ยม
ตัวกลางครับ
อะไรครับ
อยากเล่นกับตัวกลางครับ
เฮ้ยเวลาหมด
อีกสองนาที
โหโยนแพ้อีกละ
เอานาฬิกาไหมครับ
อีก2 นาทีนะ
มาช้า
เหลืออีก
ตัวเองของตัวเอง
งั้นผมขอยกเลิกการอัดวิดี